กระตุก
What the fuck ท้าทายอำนาจมืด มาแล้วเว้ยมาแล้ว
ที่อย่างกันซัว
อะไรกันครับเนี่ย ไม่เสร็จด้วยเนาะ
เออ มันจะรอดเปล่า อยู่บ้านใหญ่นะ
เอา
เอาเขาฟัน
ไอ้เหี้ย ไม่เนียนเฉย เจอกันแล้วเพื่อน
ฟันพุ่ม
โอ้เกือบไม่ทันคันหูพอดีบ้าเอ้ย
แม่งมีด้วย
เออ อ้าวสัตว์เอ้ยมาแน่เลย
เอาเหี้ย
บ้านใหญ่ปะ
ไม่รู้ยังไม่เห็นอ่ะ
มากู
ไอ้เครื่องแรกที่เราซ่อมเสร็จหรือยังอะ
เครื่องไหนอ่ะ
เครื่องระเบียงหลังบ้านที่พี่ซ่อมกับเพื่อนอะ
นู่นนู่นอย่างอย่างอย่างที่ว่ามันขึ้นบันไดไปปะ
ผมไปดู
โอ้ผมจูกับมันอยู่
ไอ้เครื่องนั้นปะที่มีคนไปไอ้เนี่ยไปแกะโทเทมอ่ะ
บ้านเล็กบ้านเล็ก เอาจ้าเอ๋ ผมจะมา
ไข่วะไหนอยู่ตรงข้างล่างนะ
ผมเอง ผมจะมาเครื่องนี้บักอามลากมา เศร้าใจจัง
ไปปั่นตรงแฮงแมนมันไป
หลุดเฉย
ซิลลี่ฟูอ่ะ
โอ้ยมันทุบจนพัง
เฉย ได้เลย
มันเจอ Pineapple Pen Apple Pen Pineapple Pen
จากที่เราซ่อมระเบิดไปแล้วแปดรอบเมื่อกี้เนี่ย อยู่แฮงแมนอยู่แฮงแมน
ใช่
ซ่อมเครื่องหลังบ้านนี้ได้นะ
มันมาละ
ว่าเหรอ
หลังบ้านชั้นสอง
โอเคกำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไป
ไม่ใช่บ้านใหญ่นะ
มาตามหาพี่มาตามหาพี่มาตามหาพี่
ไอผี
อ้าวเฉียด เอ้ยไม่โดนไม่โดนไอ้สัตว์ไม่โดนไอ้
บอกเลยว่า
มึงมามึงมาไอ้เหี้ยมึงมา
จำทำเครื่องนี้
บึ้มบึ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวสัตว์เอ้ยเอาแล้วมาทางกูด้วยไอ้ชิบหายเออเจ็บไอ้เหี้ย
ด้วยสิวะ
ไปไหนดีเรา เครื่องกลางหันปะ
เออ
ไอเครื่องตรงนั้นที่เราระเบิดตุ้มๆนี้ยังไม่เสร็จเหมือนกันใช่ปะ
ยังยังยังโดนกระทืบหลายรอบด้วย
เหรอ
ไม่นั้นก็ไม่นั้น
โอ้ยแม่งเอ้ย
รู้วะ
ดูสิเรา เกียร์จูอยู่
ใช่ โดน <laughs> ไม่รอดว่ะ
อ๋อเพื่อนปั่นอยู่
ไอ้เหี้ย
อ๋อไม่มี
ฟังเลยนะ
ไปรอดเหี้ยมันเดินเร็วอ่ะมันจุกยากมาก
เพื่อนซ่อมเครื่องไหนวะเนาะ
Hangman Hangman ซิลิฟูโอ้โหเดี๋ยวนะเพื่อนเหรอเพื่อนอยู่ไหนวะเพื่อนอยู่ Hangman
นี่ผมมาให้กับอามเหรอ เอามันอยู่บนข้างบนนั่นเหรอ
มัน mark นะมัน mark ฮะใช่มันอยู่ข้างบน
เสร็จแล้วเพื่อนไม่ต้องซ่อมแล้ว
Come on man
จังหวะนี้ต้อง ลุกมหาการ What the fuck
หายไปไหนวะ
พี่ว่ะมันเจอพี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 เจอเจอเหยียบพีมัน
เดี๋ยวไปทางขวานะทางขวามือพี่มีไอเนี่ย
ไปเลยพี่ไปเลย
มาละเออเอาโดนคือเก่าอหย่างวะ Help me help me please
กูทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย ทำดิกับพี่
ไม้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 พี่คานไปไหม
Coming I'm coming ผมเห็นมันละ
ทำมิ่งจะได้
สู้ๆนะอาร์ม
ใจอือสู้เรียบร้อย
เพื่อนเราอยู่ไหนอะเปิดตัว
มันไปฮิวตัวเองอยู่อะ ใครฮิวตัวเองวะน่ะ
เอากล่องไปเลย
ไม่ต้องมีอยู่มีอยู่ ปล่อยไป ตายเลยเหรอ
ไม่พี่ไปแรกไปแรก
โอ้ตายแล้วอ่ะ ยังไม่เต้พูดอะไรตายแล้วอ่ะ
มันตรงมาเต็มเต็มมันตรงมาเต็มเต็ม
แต่
เต็ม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 
มาแล้วมาแล้ว
Nurse Calling แน่นอน ผมลาก
ไอ้นี่ผมไหมเนี่ยโอ้
อ๋อ อ๋อมัน มัน
เอ้า
มันวัด
มัน warp มัน warp หนีมัน warp ไปเปิดประตูหน่อยโอ้โหพ่ออยู่กลางเลย
ฮัลโหล
อ่า
เข้าใจว่าไม่ไม่ได้ยินแล้วก็เลยบอกเข้าใหม่
พาหน้าของผม เอ้ยบอดี้บ็อก
เออ
เอาว่ะ
เอาพี่
เอาพี่
ใครวะ
ไปไปไปประตูไปประตูมานี่มานี่ใครวะเนี่ย ประตูนี่เนียนไหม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 
เดี๋ยวฮิวเตงกัน
แต่ขอบสนาม
ดี เอพี
มันมาไล่พี่ว่ะ
เดี๋ยวกูไปเปิดประตูให้ก่อน
อ่า ดี เอ พี อยู่
ตามกู ออกได้ออกได้
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงฮิวเตงกัน ออกไปเลย ออกไปเลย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 
อย่า
เฮ้ยมาบล็อกให้ทีเพื่อนเอ๋ย
เอาไหวแล้ว
อยากย้อนเวลาเหลือเกิน
เออออกไปเลยออกไปเลยไม่เป็นไรเจอท่ออยู่อะ
นะฮะใช้ไม่ติดอีกแล้ว
<laughs>
ผมนี่งงไปหมดแล้ว จึ๊บ